ทุกคนมื้อนี้สิพา
ไปเที่ยวมา
ยายตู้นะครับ ไปเก็บผักหวาน นี่ ไปเก็บผักหวานกับไปแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้
เก็บผักหวานกับไข่มดแดงเสียไปทาลีเนาะพุเตเนาะ
ไปเฮ็ดหยังท่าเรือ
เอายายก็สิพยายามหลวงตาตัวไปหาเรียกหาเบอร์ตัวลูกหลานหาสวกหาลาบตัว
โอ้ยเลขแค่เบอร์มาเลย
เขาถือว่าหันจนจนย้ายมาเห็นเขาเลย
เออ
ว่ามันหยังดอกหลวงตาน่ะเพิ่น อยากได้ดอกกระเจียว
เออ
แล้วก็อยากได้ผักดอกแค่เนี่ยแหละเนาะพระผู้เฒ่าเนาะ ก็เลยเสียไปหาเพิ่นมื้ออื่นน่ะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านสิพาไป ผู้ใหญ่สมปองอะน่ะ
โอ้
พาไป
นี่ก็สิพาเล่านะครับ
ไปทาลี
ไปเก็บผักหวานนะครับ ไปเก็บผักหวานกับแหย่ไข่มดแดงบ่รู้ว่าสิได้บ่ไข่มดแดงอะ
ได้ไหม มันคือว่าหลายแต่ตะยิ้มอ่ะ เนาะ จังได้ก็ต้องได้ละว่าหาย้ายไปจังน้อยนะ ขันยางเขาก็มา เอาไปหลาเขาจะไปไกลปานใดเนี่ย
บ่ไกล
หนึ่งหมื่นลี้
ตีนภูนี่ล่ะ
ย้ายมาจะชนนี่กูเตมาหาเกี่ยวหญ้าเนี่ยที่ว่าล้อมคล้องขอกเนี่ยล่ะชนเนี่ยชนขังหัวมือเนี่ยชนลังเนี่ย
เออ
นะ เดี๋ยวจะเมื่อก็เปิดเทอมเหรอ
เดือนหน้านี่ก็เปิดแล้วเนี่ย
เดือน
ก็จะมาสื่อมานะ ว่า <laughs> มันได้ว่า อัน ผมว่าฝันว่าอย่างนี้ย้ายเราสันว่ามิดเราสันว่า ว่าโอ้ยจะมาว่ากู มาขับมาสู้ผู้ขานะ
ก็ได้เลยติงวดเมื่อกี้นี่
ไม่ได้จักบาท อัน หลวงตาเพิ่นก็บอกให้ฟังกูเด้อ บอกว่าเก้าแปด ศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าแปดคำว่ามักศูนย์หาใส่เพิ่นว่า
เออ
หลวงตาองค์นี่ล่ะเพิ่นมาจากทาลีเพิ่นมาซอยทำบุญแม่เจ้
เออ
แล้วบุญน่ะเพิ่นได้ไปกลับมาฮอดแล้วเพิ่น ก็เลยโทรมาว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากดอกกระเจียวอยากผักหวานอยากมื้อนี่ล่ะ ก็เลยไปมันก็ไปอ้างเขา
อืม
อ่าเก้า แปดนะผม
อืม
มันแก ก็ถือกูหรอ โอ้ยแล้วก็ยังเหลือกับแม่เนาะแล้วว่า ยายยายลงหมาขี่รถมาสันว่า อ้าวตาได้บ่ว่าสนุก โอ้ยผมไม่ได้หรอก แต่ว่ามาเกี่ยวหญ้าไปจะส้นล้างว่าจะถึงมาส้นที่ยักษ์เทื่อ
หมวกคือเข้ากับสีเสื้อแท้หมวก
ไหน โอ้แต่ว่า
<laughs>
ไม่ได้เบิ่งหันหมวกคนเดียวนี่
ล้มหัวใส่เล่นเนาะ
ผมหัวใส่เลย
แปรก็บ่มีผู้มักกระดอกกระเดีย
บักขามแปรมันนั่นจะถือฝนมัน
มื้อนี้ยายๆพามาเก็บผักหวาน
เอาพี่หมูเด้
มา
เอาแล้วก็มาใส่หมวกเอาว่าเอาหมวกมันย้ายบ่
ข้ามแปร
หมวกน่ะ
โอ้ยกะสิจังซั่นล่ะยายมันบ่มีเด้ โอ้ยกะจะว่า ผักหวานมันบ่ได้เก็บมันก็ยาวมันก็แก่อีแม่
โอ้
มันก็บ่โปงมันบ่
เงิน
มันไม่ได้แตกกันเทีย
แม่นมันบ่ได้แตกให้เฮา
เฮาไม่ย้ายคำถึงตลาด
นี่ต้นผักหวานนะทุกคน
มันหุ่มแล้วเนาะ
แล้วเก็บ ย้ายแล้วเก็บไปตลาดนัดประจำ
ต้นผักหวาน
อยากได้ที่ดอกแค่นี้
ได้อยู่ดอกนะเถอะ
โอ้พี่เด้มันแตกมันต้องตัดเนี่ยมั้แม่
ได้ มันต้องเด็ดซุมื้อมันต้องเด็ดตลอด
ที่เดียว
บ่ปล่อยให้มันยาว
นี่ เออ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 หมดกัด
สิไปเบิ่งบ้านเจ้าสังอยู่บ้านพ่อดองน่ะ
สังใส
ตาสังตาสังตาสัง
สังนี่ละ
เอ้าเป็นดองเจ้าติ
แมน
เอาหลานเจ้าติอันวชิร
ตาสังไหม
หลานชาย
วิทย์น่ะ โอ้ยสมพร
ตาสังอันตี
หลานเคย
พอแล้ว
เอ๊ะ
ด้วยน่ะ
ว่าหาวชิรวิทย์ดีแล้วแม่
ตียาย
กะหลานเราเนาะสมพร
ตาสังสิ
ตาสัง
โอ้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 บักอันนั้นเป็นจังไดบักอีหยังว่าซั่น
เอามาเก็บผักหวานเก่ามาเอากระต้าทำไม
โอ้ ย
นะ
นี่
มา โอ้ยกะงามปานนี้ล่ะจะเอาปานใดนี่
เอามันมีอยู่บ่กี่ต้นหรอกคุณยาย ย่องได้แต่ซ้ำนี่แหละต่อไปมันย่องบ่ได้
งามอยู่
คุณเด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 
โอ้ ยนี่แหละ
ยาย
ต้นแม่ต้นใหญ่ๆผลมาเนาะ
มีอยู่ดอก
ใส่
ก็น่ะ
คุณเด
หลายอยู่พี่
คุณเด
อีหยังคือต้นนี้ไง
ผักหวานลองดูเดี๋ยวเราปลูกไว้หลายก็ได้พุ่นน่ะ
โอ้ เจ้าเจ้าก็
ยายหัวก็เห็นสิ
ท่วงอ่ะ
เขาก็เห็นเขาก็มาเห็นเนี่ย
ต้องมีเวลาหั่นมันเนาะหั่นมันลงจังหน่อย
เขาก็ชวนมาก็บ่เห็นจักเทื่อดอก
ต้นส้มต้นใหญ่ๆนะ
บ่หั่นมันเอาไว้ให้มันเป็นกิ่งเป็นหมาก
โอ้อันนี้เพาะหมากมัน
โอ้ยยายสิไปดอกคนว่ากันไปก็ได้ไปเปิดหูเปิดใจยายหมกหมู่ชีวิตว่า
เอา
ตื่นขึ้นมามาเช้าก็แต่งกับข้าวไปวัดกลับมาจากวัดก็มานั่งไผ่หญ้าบัดนี้
ยายอันไผหญ้ายายขายไผเท่าใด
โอ้ย
ไผ่สิบหกบาท
เอ้า
โอ้เดี๋ยวนี้สิบหกบาทแล้ว
เป็นตาเอาแถมไม่ยายปิ้งเฮา
ฮะ
เฮาเป็นตาเอาแท้
ไผ่สิบหกบาท
ไม่ยายปิ้งยังไงเฮาที่เอาขึ้นคุ้มทุนได้คุณแม่เอ้เล่อยู่คุณ
อันไหน
ได้
แม่
อันไหน
คุณแม่คุณแม่ผักหวาน
เอาได้
อีหยัง
ผักหวาน
กองเอา
ยอดมันเตะ
เออ
เจ้าก็กองลงตัว
เอเล่
บันไดเขาใส่วะไม่ได้เอาบันไดมัน
อยู่อยู่แถวนี้ละบันไดน่ะอยู่แถวนี้ละบ่รู้ว่าพญาศาสตร์เอาไว้หม่องใด
นี่ต้นหนึง
เต้มามันสูงอ่ะมาเพ่
อันน่ะครูบูมต้นหนึงอ่ะ นั่นแหม่
กล้องได้บ่ละ
นั่น
ได้โอ้มันมันแข็ง
ฮะ
มันบ่ได้อ่อนเลย
เขาเสียวอย่างละมากวางละเต้มึงดู
ได้ได้อยู่
เนี่ยมันหักของเพิ่นนี่ สะอ่อนต้นผักหวานเพิ่นปลูกว่าไร อันนี้มันสิได้ว่าลาเนี่ย
ได้แล้วผมกล้อง
เอากวางซอยกันมะ
เออฟังกันแต่ว่าถ้า
มันสิหักว่าล่ะ
บ่หักง่ายดอก พอ
กวางลงอีก
มันสิหัก
หักดอก
รดน้ำเขาอีกรดน้ำเขาแล้วมันพักกันเว้าอยู่ตายจะตาย
โอ้ยจนสั้นวันนี้นี่ล่ะเอ้ย
เออ
โทษอะไร
เดี๋ยวนี้สิเดี๋ยวรถ
โอ้ก็สามคันนั่นแหละเนาะ
รถสามคันสิเดี๋ยว
ไข่มดแดงไข่มดแดง
ฮะ ไหน
ดี
เขาสิเอาได้บ่ล่ะ
ไปพอแล้ว
ว่าบ่ได้
นี่
เจ้าเอ้ยเจ้าสิเอาหมากเจ้าก็เลือกต้นเอารถเด้ออยากได้ต้นไหนอะ
มันเลี้ยงไว้
ได้ได้ได้หมากมันน่ะ
ก็พี่เด๋ ก็เลี้ยวเข้าไปได้เพียงหันแม่
โอ้พุ่นน่ะ
เออมันดี
หันแม่เลี้ยวเข้าไปได้หันน่ะ
ได้
ฮันดีมากมันน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวบังดูน่ะมามามาเตะผ้าย้ายมาเอาสิไปเพาะ
นี่นี่ข้างล่างนี่เอาข้างล่างนี่
เอาใบง่ายๆเผื่อเอาต้นพุ่น
โอ้ยมันก็คือกัน
บ่คือมันคนละพันกัน
โอ้ย
มามาเชี่ยน่ะน่ะ
เออ
มาเก็บเพียก่อนนี่
ใช่
นี่
เบิ่งหมากนะคน
มันเอาไปพอได้ละไปนี่แม่
ได้แล้วมันเหลืองแล้ว
เจ้ามักต้นไหน
ต้นนี้แล้ว
มันสุกบ่ล่ะคุณยาย
มันเหลืองแล้ว
มันแดงอยู่
เออแข็งอยู่ แข็งก็บ่เป็นหยังเอาไปเอาไปเอา
มึงดู แล้วมึง
เออ
ไปบ่มเอาเอาไปไว้จักสี่หามือเด้อ
เนี่ยเนี่ย
เอามาเอาผักหวานมาใส่พี่แล้วเจ้าใส่นี่มากะ อ๋อ
คนมาแย่ไข่หลายบ่เนาะ
เจ้าบ่เขาบ่กล้าเข้ามาแล้วเนาะที่
จังหยังเขาก็บ่มาแล้วมันที่ส่วนบุคคล
มันเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ
บ่
เอาไปยืนดูสอนยาย
เขาสิมากล้าจังไดเนาะ
ยาย
เอาที่ก้อนนี่นี่นี่
คุณยายมานี่
รสสะอ่อน
เอาอธิบายคุณเตฟังด้วยมันคือเอียง
อธิบายด้วยเนี่ยมันคืออย่าง
หมากผักหวานเนี่ย
เออ
เอาไปเพาะพันธุ์ปลูกเขาอ่ะ
อันนี้ผักหวานนี่อย่าง
แม่ยังก่อน
แม่ติง
แม่เตี้ยง มาเบิ่งดูเนี่ย
อันไหน
เนี่ยสิเอาอีกเนี่ย
เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลยเอาให้พอ
เอ้มันเจ้าปลูกดกปลูกงามคักมันแน่เนาะอีแม่เอ้ยแล้วเบิ่งดูมายืนอยู่นี่
จ้าจ้า
พุ่นน่ะสิย่องเอาของเพิ่นน่ะ
เจ้าของเพิ่นน่ะ
เอาโลดรู้จัก
บ่ได้ย่องมันบ่ย่องเพิ่นก็ให้ดอกนี่
เอาโลด เอาโลด
กันเด้อบัดเนี่ยเด้อ
สะอ่อน
อันเขาให้กันเด้อบัดเนี่ย
ครับ
ผักหวาน
ขอบคุณมากค่ะยาย
ขอบคุณอีแม่หลายๆเด้อโอ้ยระวังดู เต้ระวังระวังพุ่นน่ะ
เอาให้
มานี่ยายสิขึ้นเอานี่
บัว
ใส่หมวกมา
แม่มึงเนี่ย
เต้ โอ้ยยายจะไปเพาะ
เออ
บ่เอารถโอ้บ่เอาอันนั้นมาให้เราเลย
สาวออนไลน์ที่ปีนเอาแล้วบ่นี่
สะอ่อนหลาย
ปีนเอาเด้อทุกคน
โอ้แล้วใส่ส่ง
เอาซ้ำนั่นละ
ยายตู้ปีนเอาแล้วเด้อบัดนี้
เอาจ้า นี่แม่เป็นปุ่มเป็นฟองเนี่ย
เออดึงลง โอ้
ไปเนี่ยพาย้ายไปซื้อถุงได้สิเอาไปให้พระอาจารย์เป็นเพาะไปปลูกอยู่วัดพร้อม
สวย
เออ แม่นอยู่ดอกเอาไปปลูกวัด
ได้บุญพร้อมสิ
แม่น
ให้แม่ออกเพิ่นเก็บ
ที่พระนี่ว่ามันว่า
ถวาย เก็บเพชรถวาย
สิมันญาติโกโหติกาดอกพระว่าย้ายกับไปวัดไปวัดตลอดมันก็เป็นสายบุญสายไปสายมันมันว่าแม่ แม่
แม่น มักไผมักมัน
มาไปเขาเขาก็กัดเขาเนาะ
แล้วเลี้ยวหน้าเบิ้งเลี้ยวเบิ้ง
เฝ้าเอาหั่นนะ
กัดเขาเอาออกมาเนี่ย
ป้าเอา
เขากัด
ขามันโหลดไม่เป็นหยังดอก
ห้วย
เอา
บ่ฆ่าสัตว์เนาะ
ยื้อเอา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 ไว้หน้าให้ลูกเด้อ
ว้าเถอะ
เออ
ถ่ายวิดีโอ
คือบอกเจ๊
ภาพนิ่มเห็นแล้วแน่ภาพภาพนิ่งเห็นแล้ว
เจ๊ สิไปซื้อถุงดำเนาะมาเพาะเนาะ
บ่อึดแล้วค่ะบ่เพาะแล้วค่ะ
สิปลูกมันมาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยละบัดเนี่ย
เออ
โอ้ ที่นี่ก็สิเอาหล่อนหรือล่ะคุณยาย บอกมาว่านี่สุดเจ้า
มันหล่อนละเต็ม
ก็ได้ไปให้หลวงตาเจียงถวายจังหันเพิ่นนะ
ดวงตานี่คือไผ อ้าย
อันเพิ่นก็บ่ได้เป็นญาติเป็นหยังกันดอกแบบว่า
โอ้
คือบ่ไปพอส่งร้านเนี่ยว่าแม่
ย้ายก็ไป
โอ้ยบ่พวกร้านเขามาซื้อเม็ดตัว
แบบว่าไปตั้งแต่วัดก็เลยไปซื้อของกันไปยัง
ซื้อเม็ดเอาติ
แม่ซื้อเม็ดไปเพาะเอาเขาเจ้า
สี่ไหม
แม่เฮ็ดเพาะบ่ได้คันเพาะไว้กะ หมู่มากะให้หมู่หมด
อืม
หมู่กะปรากฏว่า
บ่เอาเท่านี้เดี๋ยวสิขออีกอยู่หมากมัน
เอาก็หิบเอา
เดี๋ยวไปเพาะ
บ่ได้ว่ากันยังว่าให้เก็บเอาอยากได้ต้นไหนก็เก็บเอา
เออ มีปัญญาเอาบ่แล้วว่าน่ะ
เนี่ยเพิ่นเด็ดเอาแต่ยอดมันอย่าบัง
อืม
บังดูนะ
ใช่
เพิ่นบ่ลิอีดีเนี่ย
บ่ลีบ่ลีให้เพิ่นเก็บบ่เปลือง
มันก็จังไรอีหลีเนาะมดแดงนั้นไปหากัดหนในแอวในอ่างคนพุ่น
ดีอยู่มันยังกัดเอว
ไอ้ฟ้ามกลับไป
จ้า
ไอ้ฟ้ามกลับไป
กลับแล้ว
สิบ่คืออันคนเก็บบ่
เด็ดเอาอยากได้ต้นไหนเด็ดเอา อยากได้ต้นไหนเด็ดเอา
ฮะ
เออมดแดงกัดยาย
มดแดงกัดก็ออกมาสั่นตัวน้องหัวมันกัดล่ะ
ต้นนี้มันพูน่าเจ้าก็เบิ่งแนมหางใครอ่ะ
ไหน
มันเลี้ยวตรงกันเด้เนี่ย
เนาะ
ตรงแล้วตรงแล้ว
ปากลายเนี่ยอยู่ป่าน
อันเมื่อวานเนี่ยเขาใส่ไปใส่ต้มปลานะบัม
โอ้ยผู้ใดรวมให้เรา
เบิ่งดูคุณยายจ้ะจ้ะ
ฮะ ไหน จ้ะ
มองเอาง่ายอ่ะ
ผักหวานแล้วใบ
อยากได้
ใบมันใบกว้างดี ถ้าใบแคบ
ใบกว้างก็มีใบแหลมก็มีนะคุณยาย
ใบ ใบแหลมว่าดีเท่าใบกว้าง
ดีคือเก่า
แม่นวะ
เขาก็กินยอดมันคือเก่าหั่นแหละยอดมัน
นี่แม่ก็เอา
คือบ่เอาเนี่ย
ใบกลมบันไดยอดมันจะแหลม
เอาอีหยัง
ยอดผักหวานน่ะ
โอ้เอารถค่ะ
โอ้ยนั่นมันบ่อ่อนดอกมาเพีย
เอารถ
เอาเอายอดอ่อนๆคุณยาย
มันบ่มี
ไปย่างเจ้าก็ย่างออกจากนี่จะตีแหละ
<laughs>
เจ้ามาอยู่แต่นี่มัน
เออ
เสีย
ไปไป
ไปย่างน้ำ
อุ้ยเจ้าเอาหมวกยังมาใส่ให้แต่เอาเติม
<laughs>
เออ
โอ้ย บ่ว่าแต่เด็กน้อยเด้อว้าวุ่นผู้เฒ่าก็ว้าวุ่นเด้อ
ป้าเราเอามาปลูกไว้ นี่ระวัง ระวังห้างหมด
อันละหังมันเด้ง
จะสวรรค์ค่ะ
เฮาเอาผักหวานไปเก็บแล้วเฮาก็กระตา
มาเอาใครมันจะเทียบไปเนี่ย
อันมันบ่เป็นไข่ค่ะมันเป็น
เป็นแค่ผักสิ
นี่
มันบ่ตรงเด้อแม่
มันเก่งมันวะ
แสดงว่าน้ำบ่พอติ
มาปลูกไว้จักปีแล้วเนี่ย
โอ้เป็นสิคุณละค่ะ
โอ้ยแต่สิแมนตัวเป็นช่วงเนี่ย ต้นตัวว่าใหญ่แล้วเนาะ
คุณยาย มาเอา
คุณน่ะป๊าด
ยังว่า
มันไงดิ
มาตัวนี้กัน
หน่วย
นี่ มาตัวนี้กัน
เอาเลยหยิบเอาเลยหักเอาเด็ดเอา อันคนมาเก็บแต่บ่เข้าใจกันแต่จังซี่ละมาเด็ดเอาค่ะมันกะเหลียเด็ดยาวสิละเนี่ยโคโดกิเลย
บ่ต้องเด็ด บ่ต้องเด็ด ถ้าเอาลีเอาจังสีเลยเนี่ย
อืม
เพิ่นบริให้เพิ่นเอาตั้งแต่หมองยอด
ลีเอาคันสิเด็ดจังสีมันบ่เป็นเด้อเนี่ย
โอ้นี่เพิ่นลีจังซี่นี่แม่เนี่ย
เออนั่นล่ะมันบ่ดีนั่นน่ะ
เห็นบ่
มันต้องเอาออก
คันจังสีบ่ดีเด้อเนี่ย
นั่นล่ะคือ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 แต่ไม่ไม่นี่จะบ่ให้คนเขาเลยเพราะว่าเขาเจ้าเด็ดจังซี่
นี่ เนี่ยจังสีบ่ดีเนี่ย
เฮ็ดบ่ดีเขาเจ้าเฮ็ดบ่ดี
ถ้าต้องลีเอาสิ
อืมยายพรบ่ให้เขาเลย นี่ค่ะมันเอาบ่ได้ค่ะ
โอ้ยเขาก็ต้องมีบันได
ใช่ คนตอนนี้
บันไดหาแม่แม่
เราอยู่สวนนะครับสวนเมตติ้งนะครับ
เอาบันไดไปไว้ป้าผักหวานฟังนั่นพุ่นน่ะ
<laughs> สวนเมตติ้งนะครับผักหวานทุกคน
เขาลักบันไดเขามาลักหมาผักหวานแล้วก็ลักบันไดน้ำ
นี่ผักหวานกับไอ้ บะขามแปร
บ่แม่นได้แม่บ่ได้ลักหมาแก่เด้ลักหมากินน่ะ
โอ้ หมด
แม่น คอยเอาไปพาเพิ่นไปเก็บมากิน
นี่
อันเอามากินแล้วบัดนี้ เอากินไว้พุ่นว่าผู้ใดมาก็อู้ขี้คาดเอาไปดูนะ เขามาลักยังมาคืนเขาเอาฮอดบันไดไปบัด ก็เลยว่าโอ้ยมากินกับบ่กินซื่อๆเนาะลักไปแหงเนาะฮู้บ่เนาะว่ามันขึ้นยากก็ซั่นแล้วถึงเว้ามันจมไป
นี่ทุกคน ผักหวาน
ไปกินอยู่บ่ว่าดอกสิมาลักก็ได้ แม่นให้บ้านนี้เป็นซั่น
ปลา
มาเสีย ขายต่อ อืม
ขอบในกล้องนี่ไหม
ว้าวว้าว อัดคลิป
สอนบ่นี่
แม่ยังก่อนเราลืมแล้วเนี่ยมานานมาน่ะ
แม่ แม่ครู
แม่ครูแม่เตี้ยงขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่ครูติ้ง
เขาบ้านไทยอะไทยไป
อ่ะ
ใช่แล้วนี่
เอาเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เตี้ยงเด้อ
จ้าเอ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 าหลายๆเอาไปปลูกเอาไปแพร่เอาไป้ขายให้พี่ให้น้องได้กิน
ให้ได้เป็นหัวเป็นแนวเป็นพัน โอ ย สาธุสาธุ
เจ้าของปลูกแล้วหลายแล้วก็ไปแพร่ต่ออุ้ย
อืม
จะสอนให้เนี่ยโอ้ย
โอ้
แม่ใหญ่ตู้จะไปเอาอยู่ใส่ก็สิว่าเนาะ
ย เอา
โอ้ยก็ลนลงเบิดแล้วแหละ
โอ้ยเก็บบ่เบิด
เอาเจ้าคือบอกใส่น้ำกุเตะ
เก็บไป
บ่
เอายองไว้
ว่าย่านปนกัน
บ่ยอมละ
เอายองไว้แหม่ยองไว้ทั้งเทิง
เออบ่ยอมกับบ่ยอมคือกันล่ะ
บ่ยายจะใส่เสียเอายาย
เจ้าก็ต้อง
เออ
บ่ไปสมกับผู้เตะหรอก
ยายยายไปใส่เสียเอา
เออ
บ่ยุ่งกับเขา
เอาเอา
มันคือดึงยากอยู่แต่
ของดีมันก็เฮ็ดสั้นละ
เอาแม่
ดึงไง
ยายดึงลงแหม
อ่ะดึง
ฮะ
ของดีมันก็เป็นสั้นละ
ดึงลงแหม
เออ
เงือดไหล
เนี่ยของยายน่ะ
อันแม่นได้ใบได้ยอดบ่ผักหวานบ่แม่นได้แตะหมากมันสิบาทที่นี่สรุปแล้วเต็มกระ
เอา
โอ้ยได้พัดเอาโอ้ยแกงหม้อเดียวก็อิ่มแล้วเนาะบามเนาะ
ตา
อืมว่าคือวางสั่นบ่เนี่ย
พี่พี่พี่อันนี้บ่มีหมาก นี่
ตั้งแต่บ้านเห็นหมากเอายอดเอายอด
เจ๊
บัดเห็นยอดบัดเห็นหมากแล้วว่าแกงหมอเดียวเท่านั้น
ที่เอาไปแกงอันอันใส่จังหันให้พระอาจารย์อยู่พุ่นนะทาลีจักหมอก็พอแล้ว
โอ้ยทาลีกับบ่อึดดอก
เออ
พอได้กุศลผลบุญน้ำตัว
เอาไปปลูกโรงเรียนละ เด็ดเอา หน่วยเขียวก็อย่าเอามันเอาหน่วยเหลือง
แม่ มันคือมาถึกเมื่อแท้มืออื่นก็ไปแล้วทาลีนะ
เอ้ยผู้สวนกับสวนถือจังหวะเนาะ
เนาะ แม่ผู้สวนกับผู้สวนถือจังหวะแท้ฮะ
อืม
ไปหาเมื่อใด โอ้ยหัวใจจังเสียกะเดี๋ยวขันลูกชายไปหาเก็บผักขนองหมองขนองมากก็จะมาฝากลูกเด้อ
โอ้ย
ไอ้หยังก็หมากหยังก็ย้าย
เมื่อนั้นเมื่อนั้นอันหนูไปพ่อผักขนองมาไหม
ผักขนองมา
เขาก็น้องมาใส่เดี๋ยวนี้
ผักขนองมาดอกกระเจียวนี่ละ
โอ้เจ้าบ่รู้จักดอกเจ้าบ่แม่นไทยเลย
ยายยาย
อ่าผู้บ่มาให้กิน
สภาพ
ยาย
ดอกจ้า
ยายพ่อหมากอันอีหยังหมากข้อดำๆเอามาฝากในเด้อ
มาข้อดำแบบระดับมัน
แล้วบ่รู้จักดอก
เอ้ยพูดอะไรอีกอะ
เออเออกันเจ้าไปเมืองเลยเจ้าพ่อมาข้อเขียวมากินได้เด้อ
เออบักข้อเขียว
ไปพอแมนบัดเนี่ยอะไรเนี่ยไปซื้อถุงยางเลย
เขาเอิ้นบักข้อเขียวติยาย
อืม
อันนั้นยายอีกว่าเต้
อืม
คุณยาย
พอแล้ว
ฮะ
เอาบัดที่นี่
ซื้อถุงยางก็ซื้อดินน้ำเด้อ
เอาบัดนี้ข่อยสิค่อยย่างไปเด้อบัดที่นี่ข่อยสิย่างข่อยสิไปให้แล้ว
เอาก็สิเอาดินพุ่นสิ
เอ้า
เออเออ
บ่เอาดินปลูกสิเอา
เอาดินพื้นได้บ่
ได้ค่ะ
ดินพืชเจ้าก็ขุดเอาซั่นเนี่ย
อัน ดินแบบใดมันขึ้นดี
คุณยายเก็บออกมาให้มันเบิด
ฮะ
มันลนลน
โอ้วางสั่นเลยค่ะ
ระวางเลี้ยเกิดไว้โลดว่าติ
อันนี้ใบใหญ่ที่สุดนี่
วางเลี้ยว
เอาไว้ต่างหากนะ
นั่นน่ะเห็นบ่อน นั่นน่ะเห็นบ่เลี้ยวไปเห็นบ่
ใบใหญ่ที่สุดเลย เดี๋ยวเอาใส่อันนี้ใบใหญ่ที่สุดพูด
โอ้ยมีการแยกอีกเลยแยกพันอีกเลย
เอาไว้ต่างหากนะ แยกพัน อันนี้ต้นเดียวนะใบใหญ่ๆก็มัวที่สุดเลยเนี่ย
อืมพันเดียวกัน
เอามาพอจากน้อยนะเปียง อันใหญ่ที่สุดนะ
อะ
อืมอันต้นที่เจ้าเอาต้น นี่สิ
เนี่ย
ซ้ำกันใบนะมันซ้ำกัน
อืม
เอาใส่กันมันกับผสมกันตัว
เอามันก็สิได้รู้ ว่าเป็นหยังแต่ว่าขอให้รู้ว่ามีใหญ่ที่สุด
เอา
มาแก้ใบเนี่ย
เจ้าของจะไปพอยังไงเบิดบ้านมันถึงเบิดมาละ
เอาก็ไปปลูกสวนดิเนาะ
นั่นละจะปลูกให้เบิดเลยเด้อ
อืม
อันใดที่เราเนี่ย บ้านที่เราเนี่ย เรื่องนี้มันจะหินกับพาแล้วมีอย่างแน่ไม่จะของของเงาของหยังกับ เต็มแต่ว่าต้นมันนี่บ่มี
แล้วก็พอประวัติ อันนั้นเป็น